สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ดวงดีนะ ก็ได้มีโอกาสมา อัดวิดีโอนะครับ วันนี้ดวงดีนะครับ ได้มีโอกาสมาอัดวิดีโอนะครับ วันนี้ก็ไปเดินสนามพระมาได้ ได้เลทมาหนึ่งเส้นนะ ได้เลทมาหนึ่งเส้นเป็นเลทนี่เลย หุ้มด้วยทองคำนะครับ เป็นเลทหลวงพ่อรวยนะ หุ้มด้วยทองคำเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวจะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นชุดของเก่านะครับ วันนี้จะไลฟ์เลทอย่างเดียวเลย จะไลฟ์เลทข้อมืออย่างเดียวเลยครับ จะไลฟ์เลทข้อมืออย่างเดียวเลยนะครับ มีเลทข้อมือนะครับ หนักสี่บาท เนื้อเงินลงยานะ เลทข้อมือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเลทเนื้อเงินหนักสี่บาทนะครับ จะเป็นเลทเนื้อเงินหนักสี่บาทนะครับ มีรายการแรกก่อนเลยนะครับ รายการแรกเลยเป็นเลทหลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วน เป็นเลทเนื้อเงินลงยาหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะแจกกรรมการ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำแจกกรรมการ หน้ากากทองคำก็เป็นแบบนี้นะครับ หน้ากากทองคำนะครับ แจกกรรมการนะ เนื้อเงินลงยาหนักสี่บาท หน้ากากทองคำแจกกรรมการ เลทหลวงพ่อพัดเนี่ยมีกล่องมาด้วยนะครับ เลทหลวงพ่อพัดเนี่ยมีกล่องมาด้วยแบบนี้นะครับ เลทที่ระลึกนะครับ ฉลองอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ แท้และทันหลวงพ่อทัดปู่หลวงพ่อพัดปลูกเสกครับ แท้และทันนะ แท้และทันหลวงพ่อพัดปลูกเสกนะครับ แบบนี้ แท้และทันนะ สภาพสมบูรณ์เลย ต้องบอกก่อนว่าสภาพสมบูรณ์เลยเห็นไหม เห็นไหมครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลย เลทหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นรวยพันล้านนะ หมายเลขแปดสามสามนะครับ หมายเลขแปดสามสามจัดสร้างปีสองห้าหกสามนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสามนะ พร้อมกล่องเดิมๆเลย พร้อมกล่องเดิมๆเลย เลทหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะ สภาพบอกได้เลยว่าเหรียญเส้นนี้ถือว่าสภาพร้อยนะครับ สภาพร้อย สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เลทหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เนื้อเงินลงยาหนักสี่บาท หน้ากากทองคำแจกกรรมการนะครับ หน้ากากทองคำแจกกรรมการรุ่นนะ รุ่นรวยพันล้านนะครับ หมายเลข แปดสามสาม หมายเลขแปดสามสาม สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มีพร้อมกล่องเดิมด้วย พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้มีกล่องมาให้ด้วยนะ ราคานะครับ ราคา แบ่งบูชาเส้นละ ห้าพัน บาทนะครับ เอา ห้าพัน บาทครับ ห้าพัน บาทนะครับ เลทหลวงพ่อพัดไว้ด้วยนะครับ เอา ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาท พร้อมกล่องเดิมเลยนะ สวยร้อยเลย สวยร้อยเลย เลทหลวงพ่อพัดไว้ด้วย ราคา ห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ สนใจทักทายมาได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ เลทหลวงพ่อพัดไว้ด้วย เส้นละ ห้าพัน บาท รายการแรกขออนุญาตผ่านนะครับเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับรายการต่อไปนะรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกเนื้อเงินลงยาหน้าหน้าทองคำนะ แจกกรรมการ เนื้อเงินลงยาหน้าทองคำแจกกรรมการนะครับอันเหรียญเส้นนี้ยกซุ้มมาแล้วครับใส่กรอบเงินยกซุ้มมา ใส่กรอบเงินยกซุ้มมานะครับนี่ใส่กรอบเงินยกซุ้มมาแบบนี้เนี่ย สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกว่าสภาพเป็นเป็นมือสองนะครับแต่สภาพดี สภาพดีเลยเห็นไหมครับดูอักขระยังยันเด้งๆอยู่เลยนะครับรุ่นรวยพันล้านนะครับปีสองห้าหกสี่นะ ไม่ทันหลวงพ่อรวยนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ทันหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญเส้นเนี้ย ไม่ทันหลวงพ่อรวยนะ ไม่ทันหลวงพ่อรวยนะครับแต่ดวงดีวันนี้นำมาแบ่งปันนะ นำมาแบ่งปันเส้นละ สี่พันห้าร้อย บาทราคานี้ไม่มีที่ไหนแน่นอนราคานี้ไม่มีที่ไหนแน่นอนบอกได้เลยว่ายกซุ้มมาให้ด้วยนะครับมียกซุ้มมาให้ด้วยดวงดีซื้อมาแบบนี้เลยดูสภาพ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลย สภาพสวยสมบูรณ์เลย สภาพสวยสมบูรณ์เลย สี่พันห้าร้อย บาท โอเคไหมราคานี้ สี่พันห้าร้อย บาทโอเคไหมราคานี้ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยปีสองห้าหกสี่ สี่พันห้าร้อย บาทนะใครสนใจทักทายมาได้เลยประกันพระแท้ประกันประกันเลทแท้นะทุกเส้นเลยนะ แท้นะครับเลทแท้นะออกมาจากวัดเลยนะเลทแท้นะไม่ได้เลทเก๊นะครับเลทแท้นะเลทแท้เงินแท้นะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษก ต้องบอกก่อนว่าเลทแท้เงินแท้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะครับ สี่พันห้าร้อย โอเคไหมราคานี้น้องแบ่งให้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเลทหลวงพ่อรวยนะครับปาสาธิโกรุ่นรวยพันล้านนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะไม่ทันหลวงพ่อรวยนะไม่ทันหลวงพ่อรวยนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะใช้แทนกันได้ ใช้แทนกันได้ใช้บล็อกเดิมแบบเดิมมาหน้าตาหลวงพ่อรวยมาครับ สี่พันห้าร้อย บาทราคานี้น้องแบ่งให้เลยนะครับแจกกรรมการนะเหรียญเส้นเนี้ย ชุดกรรมการโทษทีต้องบอกว่าชุดกรรมการนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะใครสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท สภาพแบบนี้นางฟ้า สภาพแบบนี้บอกได้เลยว่านางฟ้านะครับนี่แบบนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะใครสนใจทักทายมาได้เลย สนใจทักทายมาได้เลยนะครับนี่ สี่พันห้าร้อย บาทอ้าวรายการต่อไป เดี๋ยวข้ามไปรายการต่อไปเห็นไหมครับผมบอกว่าเป็นนางนางฟ้าสวยอ่ะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเอา สี่พันห้าร้อย บาทไม่ทันนะปีสองห้าหกสี่ ต้องบอกก่อนว่าไม่ทันนะครับแต่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะจากเกจิอาจารย์หลายรูปนะมาปลุกเสก รุ่นนี้นะจากเกจิอาจารย์หลายรูปนะมาปลุกเสก เลทรุ่นเนี้ยเนี่ย รวยพันล้านนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลยนะสนใจทักทายน้องมาได้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดนะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดนะครับนี่ แบบนี้ ผ่านไปนะครับเส้นที่สอง สมบูรณ์ดวงดีจะจัดแบบแต่สมบูรณ์มาให้ต้องบอกก่อนดวงดีจะจัดแต่สมบูรณ์มาให้นะสภาพสวยร้อยประมาณนี้นะครับเลทเส้นที่สามนะครับเส้นต่อไปนะเส้นนี้ทันนะเส้นนี้แท้และทันหลวงพ่อรวยเสกนะครับนี่ เส้นนี้แท้และทันหลวงพ่อรวยเสกนะครับ เป็นเลทเนื้อเงินลงยาหนักสี่บาทนะ ลงยาน้ำเงินนะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินหนักสี่บาทนะครับ รุ่นรวยพญาไก่นะครับเสาห้ารวยพญาไก่นะครับ ปีสองห้าหกศูนย์นะครับแท้และทันนะแท้และทันหลวงพ่อรวยเสกนะครับแท้และทันหลวงพ่อรวยเสกสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบนี้ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยสมบูรณ์สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแท้และทันหลวงพ่อรวยเสกนะครับนี่ สภาพสวยมากสภาพสวยมาก เห็นไหมครับ สภาพสวยมาก ผมเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ย เกือบแปดสิบนะผมใส่ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมใส่ได้นะ ผมใส่ได้นะครับเสียใส่ได้ผมใส่ได้นะครับถ้าเราซื้อไปใส่แล้วหลวมแล้วก็ตัดข้อออกข้อนึงหรือถ้าซื้อ แต่น่าจะใส่ได้นะครับถ้าใครซื้อไปเนี่ยผมน้ำหนักแปดสิบแปดสิบกว่านะครับตอนเนี้ยใส่ได้ครับหรือข้อมือผมเล็กก็ไม่รู้นะแต่ข้อมือผมก็ไซส์ผู้ชายต้องบอกว่าเลทเส้นนี้เป็นไซส์ผู้ชายนะครับ แท้และทันนะแท้และทันนะครับแท้และทัน เส้นนี้เอา หกพันห้าร้อย บาทนะรวยพญาไก่ หกพันห้าร้อย บาทราคานี้เหมือนได้เปล่า แค่ซื้อเนื้อเงินอย่างเดียวนะครับราคานี้เหมือนได้เปล่าและหลวงหลวงพ่อรวยเสกด้วยหลวงพ่อรวยภาษาธิโกนะครับรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะครับ เสาห้ารวยพญาไก่นะปีสองห้าหกศูนย์นะครับหลวงพ่อรวยเนี่ยต้องบอกก่อนท่านมรณภาพเนี่ยปีสองห้าหกศูนย์นะแต่เป็นช่วงท้ายๆปีนะครับเป็นช่วงท้ายๆปีเนี่ยเส้นนี้ออกต้นปีนะแท้และทัน แท้และทันหลวงพ่อรวยเสกนะครับนี่แบบนี้ สภาพสวยแบบนี้เลย เนี่ยไปรายการที่สามผ่านไปนะครับ หกพันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเนี่ยสนใจทักมาได้เลยนะและทีเด็ดเลยวันนี้ทีเด็ดของวันนี้เลยก็เป็น เลทเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เลทเนื้อเงินลงยาแดงนี่แบบนี้เส้นนี้เลย เนื้อเงินลงยาแดงนะครับรุ่น ไตรมาสห้าเก้า หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับไตรมาสห้าเก้าหุ้มทองคำทั้งเส้นนะ หุ้มทองคำทั้งเส้นเลยนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ทองคำทั้งเส้น หุ้มทองคำทั้งเส้นเลย อันนี้ก็เป็นครอบทองคำมานะครับอันนี้ครอบทองคำมาแล้วสายเนี่ย สายก็เป็นแปะทองเลยแปะทองทั้งเส้นเลยสายแปะทองทั้งเส้นเลยเห็นไหมครับ สายแปะทองทั้งเส้นเลย สายสายเงินนะครับแต่แปะทองเห็นไหมครับชิ้นทองเห็นไหมครับแปะทอง ชิ้นทองเห็นไหมครับเนี่ยชิ้นทองแปะทองทั้งเส้นเลย เจ้าของทำมาเนี่ย สี่ห้าหมื่นนะครับ เจ้าของบอกผมทำมาประมาณสี่หมื่นนะครับประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นกว่าตั้งแต่สมัยทองสองบาทบาทละสองหมื่นกว่าบาทนะครับต้องบอกก่อนว่า ตั้งแต่สมัยรุ่นทองบาทละสองหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าเป็นสมัยเนี้ยทองแพงด้วย ทองแพงด้วยเนี่ยเนี่ยทองแพงด้วยเนี่ยเนี่ย ทองแพงด้วยนะสมัยนี้ตอนนี้ทองสี่หมื่นกว่าต้องบอกก่อนทองสี่หมื่นกว่า ก็ลองประเมินราคากันดูนะครับเลทรุ่น ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยเนื้อเงินลงยานะครับเนื้อเงินลงยาแดงหนักสี่บาท หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับแท้ทันนะครับแท้ทันนะรุ่นนี้จะสร้างนะครับปีห้าเก้า แท้และทันนะครับก่อนท่านมรณภาพหนึ่งปีนะแท้และทันแล้วหุ้มด้วยทองคำทั้งเส้นเลย หุ้มด้วยทองคำทั้งเส้นเลยแบบนี้หุ้มด้วยทองคำทั้งเส้นเลยแบบนี้ หุ้มด้วยทองคำทั้งเส้นเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่สภาพสวยเลย สภาพเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หุ้มด้วยทองคำทั้งเส้นเลย แบบนี้ หุ้มด้วยทองคำทั้งเส้นเลย ผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางและก็มีบริการเงินผ่อนให้ด้วยนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะเส้นนี้ เอา สี่หมื่นแปดพัน บาทนะซื้อแล้วเหมือนได้เปล่านะครับทองเนี่ยน้ำหนักนะผมว่าน่าจะร่วมบาทหรือบาทนะครับเนี่ยอย่างหนา ทองเนี่ยน่าจะได้บาทหรือร่วมบาทนี่อย่างหนาซื้อแล้วเหมือนได้เลทฟรีนะ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับเอาเส้นละ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะใครสนใจมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยใครสนใจมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยจัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะ ลองดูนะครับลองดูลองลองประเมินราคาดูเนี่ยเฉพาะทองที่แปะมาเนี่ยผมว่าเนี่ยร่วมบาทนะครับหนักร่วมบาทเพราะเจ้าของบอกว่าทำมาสี่หมื่นนะครับทำมาสี่หมื่นนะรวมทั้งค่าทองค่าช่างเนี่ยเสียเงินไปทั้งหมดเนี่ยสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าบาทนะครับเนี่ย เจ้าของบอกแบบนี้นะครับเจ้าของบอกแบบนี้เนี่ยวันนี้ดวงดีนำมาแบ่งปัน สี่หมื่นแปดพัน บาทนะ สี่หมื่นแปดพัน บาทใครสนใจทักทายมาได้เลยสภาพสวยเลยสภาพนางฟ้าเลย สภาพนางฟ้าเลยบอกได้เลยว่าสภาพนางฟ้าเนี่ยสภาพนางฟ้า สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับนี่เลทหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นไตรมาสห้าเก้ารวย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 มีแต่รวยนะครับมีแต่รวยรวยรวย มีแต่รวยมีแต่รวยเลทอ่าเนี่ยสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลยแปะทองทั้งเส้นนะครับตามตะขอเนี่ยตามช่องเนี่ยแปะทองทั้งเส้นเลยเนี่ยตะขอแปะเฉพาะภายนอกนะครับภายในไม่ได้แปะนะ แปะเฉพาะภายนอกนะครับเนี่ยนี่ น้ำภาษาสีทองยังอยู่เลยเห็นไหมแปะเฉพาะภายนอกเห็นไหมครับ สี่หมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจทักทายมาได้เลย สี่หมื่นแปดพัน บาทนะ สี่หมื่นแปดพัน บาท สนใจก็ผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้เรามีบริการเงินผ่อนให้ด้วยนะ มีบริการเงินผ่อนให้ด้วยและรับประกันแท้ด้วยเลทแท้ด้วยแล้วก็ทองคำแท้นะครับ ประกันเลทแท้แล้วก็ทองหุ้มทองคำแท้นะ ต้องบอกก่อนว่าประกันเลทแท้หุ้มทองคำแท้จำนำได้นะครับ จำนำได้ ขายได้จำนำได้นะ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ สนใจทักทายน้องมาได้เลยสวยๆเลยนะครับเลทสวยๆเลยวันนี้ วันนี้ดวงดีก็นำเลทมาแบ่งปันนะสี่เส้นนะครับ สนใจก็ทักทายมาได้เลย ช่องทางการติดต่อนะครับก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ ว่า อี พี นี้ก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเลทหลวงพ่อรวยนะครับเลทหลวงพ่อรวย นึกถึงเลทหลวงพ่อรวยอยากได้ครับ นึกถึงร้านดวงดีนะครับ นึกถึงเลทหลวงพ่อรวยอยากได้ นึกถึงร้านดวงดีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ